มื้อนี้แดดดีดีจ้ะ มาย่างออกกำลังกายจ้ะพุ่น แยดย่างมามันสั้นจังสันจ้ะเพื่อนๆอันนี้หมองหนึ่งอีกเด้อจ้ะเพื่อนๆอันนี้ บ่ได้มาหากระเทียมปลาดอกเด้อจ้า มาออกกำลังกาย ย่างสาวๆเพราะว่า นี่จ้ะย่างช้าๆนี่ พี่ ปูน หญ้าเขียวๆ ปูน อันนี้บ้านอันนั้นเด้อเพื่อน บ้านคุณคุณ เอ้ บ้านเจ้านะ มันสิอยู่ลับๆจังซั่นเห็นปะ สูงๆ แต่ยายบ่ได้เข้าไปหรอกนะ พอเดี๋ยวทหารเขาคุมอยู่ <laughs> เดี๋ยวยายจะโดนจับ ย่างออกกำลังกายทั้งนอกๆซื่อๆจ้ะ มาเบิ่งต้นไม้งามๆ เห็นบ่ ต้นไม้งามงาม ต้นไม้มันยืนต้นงาม เห็นบ่เพื่อนๆตะเวน นี่ มาเบิ่งต้นไม้งามๆดอกไม้งามๆจ้ะเพื่อนๆปูน นี่ งามเนาะ มันบ่หนาวแล้วจ้ะเพื่อนๆมันบ่หนาวแล้วสิได้ย่างออกกำลังกายซุมื้อจ้ะ นี่ค่ะปูนเนี่ยต้นไม้เขาตัดเขาเลยขึงมองนั่นไว้บ่บ่ให้ยายแอดย่างเข้าไปจ้ะ ต้นไม้มันใหญ่เขาเลยตัดลงจ้ะ นี่จ้ะ ยายก็สิย่างไปเด้อ พี่แอดย่าง แสงแดดจ้ะ ยายสิย่างตามหนทางเราเด้อเพื่อนๆ บ้านบ้านในใหญ่ๆเขาสิมาอยู่แบบนี้จ้ะ เห็นสนามกว้างๆบ่เพื่อนๆ บ้านพวกที่ ข้าราชการระดับต้นๆนะ บ้านเขาราคาเป็น หลายสิบล้านเนาะ อันนี้เทียบราคากับเขาบ่ไหวหรอกเพื่อนๆ เพราะว่า คุ้นๆเจ้าๆนายๆ เอามาตัด อู้ตรงยางออกไปทางบน ทางพี่ เห็นบ่ ต่ำลงไปทางบนนะเพื่อนๆ อากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆ อากาศมันซุ่ม อากาศมันเย็นเพื่อนเห็นบ่ ตรงนี้เห็นบ้านชัดเลย เห็นมันซุ่ม ยังออกกำลังจ้า ดอกไม้งามงาม เห็นบ่ ดอกไม้งามดีจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ มันซุ่มมันเย็นดีอะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวแอดพายางไป มันบ่ได้กลับบ้านมันก็ ย่างออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆ อย่าว่าอย่าแอดเด้อ แอดยังพยายามออกกำลังกาย พ่อใหญ่ล่อล่อในรถจ้ะ พ่อใหญ่ล่อในรถจ้ะ คือว่า เห็นบ่ เราต้องมา เพราะว่าหน้าหนาว หน้าหนาวมันบ่ได้บ่ได้ออกเลยเพื่อนๆ ฝนตกแฉะนั่งกิน ก็พยายามก็พยายามสิลดน้ำหนักแต่ว่า มันมันก็เย็นๆนะเพื่อนๆ เย็นๆอยู่ เย็นๆอยู่จ้ะ เห็นบ่ มันสิเป็นป่าจั่งซี้ล่ะ เขาก็ย่างออก ออกสิแม่เพื่อนๆ มันก็เป็นตาย้านอยู่จ้ะ เป็นตาย้านอยู่ เพีย เห็นบ่ อู้น ทางนี้เขากั้นหมดตัวล่ะเพื่อนๆ เออมันบ่มีหม้องไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆ เห็นบ้านบ่ อู้น บ่มีหม้องไปแล้ว เดี๋ยวยายนั่งกลับ เย็นๆจ้ะ อื่นสิไปป่าวัดดอกจ้ะ เพราะว่าเราต้อง ย่าง โอ้มีนกอยู่ มีนกอยู่เพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆย่างออกกำลังกาย ชิวชิวชิว เดี๋ยวเขาสิมา จับยายแอด <laughs> ที่มองอัน นี่จ้ะ เห็นปะ ที่มองพวกเจ้าพวกบ่แม่น รัฐบาล เชื่อเจ้าเชื่อนายอหย่างสินะ เห็นปะ มันจะเป็น เป็นเนื้อที่เป็นสิบสิบไร่ ยี่สิบไร่ทำนองเนี่ย ป่าไม้อ้อมลำคุ้มแม่สิแม่ แล้วก็ เออนี่เห็นปะ เดี๋ยวสิเฮ็ดตะแคงให้แหงสิเบิ่งเห็นปะ <laughs> เห็นปะ มันจะเป็นที่แบบ แบบบ้านแบบหยังสิแม่เพื่อนๆเย็นเย็น ที่แย่ใส่ อย่าว่าแย่เด้อ คือมันนี่แย่ใส่จังซี่ไปนะ คือคือมันเย็นจ้ะแต่มันนี่เย็นเย็นก็เมื่อวานจ้ะ ก็เมื่อวานยังอุ่นอยู่ ที่นี่รู้สึกลมลม เห็นปะ มึงนี่แจ้งดีเนาะเพื่อนๆเนาะ แจ้งดีดี ลมมันแห้งนะเพื่อนๆเนาะ เขาเป็นที่ว่างจ้ะเขาห้ามคนย่าง ย่างไรจ้ะแต่ตอนนี้เขาตัดต้นไม้จ้ะ เลย เนี่ยจ้ะ <laughs> ย่างออก ย่างกลับจ้ะ ตอนขึ้นแยดบ่ บ่ได้ทายเนาะแล้วตอนนี้แยดทาย แยดทาย ย่างกลับนี่ แยดทายตอนลงเด้อ ทายตอนลง คุณบ้านคนตามตามสร้างคน ตามตาม ทางลง ออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ วันนี้ยายแอดจะมาออกมือละชั่วโมงจ้ะ มาออกมือละชั่วโมงอันนี้ถลงเด้อนะเพื่อนๆ ยายสิลงช้าๆจ้ะ ถ้าแล่นลงมันก็สิไหลตึมลงไปเลย เนี่ยลงช้าๆเลย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ บ้านคน เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนๆ อย่าสิพาลงเลย นี่ อย่าสิพาลง เห็นบ่ ใหญ่ ใหญ่คอยอยู่พูน คิดว่ายาวหรอกจ้ะ เห็นบ่ อืม อืม ฮะ มองแยกไป เห็นบ่เพื่อนๆ ยายรออยู่ในรถ เห็นบ่ ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย